สวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAT Talk นะครับความรู้ดีๆเกี่ยวกับการเทรดมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะครับของช่อง Randy Howell นะครับ Randy Howell เป็นใครเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังเนาะเขาพูดถึงเรื่องของการควบคุมอารมณ์และก็จิตใจในการเทรดให้มีสติมีความสงบและก็ความนิ่งเพราะเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของการเทรดเลยเนาะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปชมกันด้านในเลยนะครับและเช่นเคยนะครับใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับ IC Market ผมใช้มา 9 ปีแล้วด้วยกันมีอะไรดีทำไมถึงใช้มายาวนานขนาดนี้เพื่อนๆไปดูข้อดีของเขาได้ใน playlist ชื่อโบรกเกอร์นะครับเป็นความรู้เกี่ยวกับโบรกเกอร์ทั้งหลายเราควรรู้ไว้เนาะเอาเงินไปฝากกับใครเขาเอาเงินเราไปฝากที่ไหนหรือว่าเบื้องหลังของตลาด Forex เป็นยังไงอยากรู้เข้าไปฟังกันด้านในนะครับแล้วก็ถ้าสนใจ IC Market นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปไม่สนใจไม่เป็นไรนะไปดูเป็นความรู้เอาไว้นะครับ IC Market เขาได้รับรางวัลโบรกเกอร์ยอดเยี่ยมประจำปี 2024 ประจำเอเชียแปซิฟิกจัดอันดับโดย Trading View อันนี้ก็เป็นอีกความเชื่อมั่นน่าเชื่อถือของเขาได้และก็เป็นการันตีในมาตรฐานบริการของเขาอีกระดับหนึ่งนะถ้าใครสนใจก็สมัครใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าใครสมัครจากลิงก์ใต้คลิปของผมเนี่ยถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่งเนาะผมมีวิดีโอเอาไว้ขอบคุณเพื่อนๆนะครับชื่อ Thank you Video นะข้างในนี้ก็แชร์ระบบเทรดที่ผมใช้เทรดกองทุนนะครับ time frame 15 นาที time frame H1 มี 2 ระบบด้วยกันนะครับมี 3 ซีซั่น30 กว่าคลิปด้วยกันนะครับถ้าสมัครแล้วอย่าลืมทักมาบอกผมเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับก่อนอื่นนะครับมารู้จักแรนดี้กันก่อนดีกว่านะครับแรนดี้ฮาเวลนะครับจะเรียกได้ว่าเขาเป็น Performance Psychology Coach แล้วก็เคยเป็นนักบำบัดที่มีประสบการณ์มากในหลายๆ 10 ปีนะครับในการช่วยเทรดเดอร์ทั้งหลายในการจัดการอารมณ์จัดการความคิดเพื่อให้เกิดการตัดสินใจที่ดีภายใต้ความกดดันนะครับอาชีพเทรดเดอร์มันก็อย่างเงี้ยเนาะต้องตัดสินใจในสภาวะกดดันให้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องการควบคุมสติควบคุมอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยซึ่งแรนดี้เองก็เป็นโค้ชที่คอยดูแลเทรดเดอร์ในเรื่องเหล่านี้แล้วตัวเขาเองนะครับก็ตั้งสถาบันนะครับแล้วก็โปรแกรมนะครับชื่อ Trader State of Mind นะครับก็เน้นไปที่เรื่องจิตวิทยาการเทรดนั่นเองคอยเป็นโค้ชคอยสอนเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ความคิดนะครับปฏิกิริยาต่างๆที่แสดงออกระหว่างที่เทรดนั่นเองนอกจากนี้นะครับตัวเขาเองก็เขียนหนังสืออยู่หลายๆเล่มนะครับเล่มที่มีชื่อเสียงหน่อยก็ชื่อ Mindful Trading นะครับผมไม่ได้เอาหน้าปกมาเนาะซึ่งหนังสือย่อๆมันก็คือแทนที่เราจะไปควบคุมผลลัพธ์นะครับให้เราไปควบคุมจิตใจเอาดีกว่าซึ่งเราสามารถ control มันได้นะครับก็คือมา control ที่ process ดีกว่าไป control ที่ปลายทางเนาะหรืออีก2เล่มที่ผมเอา ขึ้นมาให้ดูนะครับ The Missing Key แล้วก็ Unlock Your Hidden Potential ซึ่ง2เล่มนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการเทรดโดยตรงเนาะแต่ว่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิทยานั่นแหละ ที่สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตหลายๆด้านได้นะนอกจากนี้นะครับเขาก็เป็นเจ้าของช่อง YouTube ด้วยชื่อ Randy Howell อย่างนี้เลยนะครับ มีคนติดตามอยู่เป็นแสนคนแล้วนะ ถ้าใครชอบคลิปหรือว่าวิดีโอเกี่ยวกับจิตวิทยานะครับ ติดตามเขาไว้ได้เนาะ และสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ คลิปของเขามีชื่อหัวข้อว่า How to Calm Cool and Collect ซึ่งผมแปลว่าวิธีทำให้จิตใจเราสงบนิ่งแล้วก็มีสติเวลาที่เราเทรด อันดับแรกนะครับเขาพูดถึงปัญหาหลักของเทรดเดอร์ก่อนเลยก็คือเรามีความรู้เราสะสม skill สะสมทักษะมา อ่านมาเยอะฟังมาเยอะ แต่พอที่เวลาจะเอามาปรับใช้กับเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงนะ มันกลับใช้งานไม่ได้ ความรู้พวกนั้นกลับไร้ประโยชน์เลย เขาบอกว่าเทรดเดอร์จำนวนมากเลย ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดเลย ในการพัฒนาความรู้ที่จะทำให้เขาสามารถเทรดได้อย่างเป็นระบบ ไปพัฒนาความรู้พัฒนาเครื่องมือที่เกี่ยวข้องมากมาย และที่สำคัญก็คิดว่าการทำแบบนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แต่ที่น่าแปลกใจก็คือความรู้ทั้งหมดที่เรียนรู้มา ซึ่งปกติมันใช้งานได้ดี ถ้าเราใช้กับสถานการณ์ที่มันไม่ได้มีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พอเริ่มเทรดจริง เริ่มมีความเสี่ยงจริง ๆ แล้ว ความรู้ทั้งหมดนั้นหายไปจากสมองพวกเขาเลย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนั้นแลนดี้บอกว่า พวกเราเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องอารมณ์ดีพอ เพราะถ้าเราเข้าใจอิทธิพลของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นดีแล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ว่าความรู้หรือทักษะที่เรามีมันจะใช้ได้ในสถานการณ์ปกติ ในสถานการณ์ที่ เราจัดการได้เท่านั้นเอง แต่เขาบอกว่าน่าเสียดายเนาะที่เวลาที่เราเอามาใช้กับการเทรดเนี่ย อารมณ์เรามักจะไม่ได้อยู่ภายใต้การจัดการ หรือการที่เราควบคุมได้ และเมื่อไหร่ที่เทรดเดอร์เนี่ยเผชิญกับความเสี่ยงนะครับ เขาเรียกจิตใต้สำนึกนะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก biological programming มันเป็น programming ทางด้านชีวภาพของเราเนี่ย แล้วก็ psychological programming ก็คือการตั้งโปรแกรมเอาไว้ในพื้นหลังทางความคิดของเราเนี่ย ที่มันถูกซ่อนไว้มันก็จะผุดขึ้นมาแทน แล้วก็มาครอบคลุมครอบงำจิตใจเราตอนที่เราเข้าเทรดทันทีเลย และเมื่อไหร่ที่ไอ้ programming พวกนี้เนาะ automatic ทั้งหลายมันขึ้นมาครอบงำเนาะเราก็จะเจอปัญหาแหละ บางคนก็ไม่กล้าเข้าเทรดบ้าง เกิดความกลัว บางคนก็เทรดไปแล้วรับการขาดทุนไม่ได้เลยนะครับหรือมองเรื่องนี้เป็นเรื่องแย่ หรือบางคนก็FOMO นะครับกระโดดเข้าเทรดทั้งที่ไม่ควรจะเข้า เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยที่เราต้องรู้ว่าอะไรมันมีอิทธิพลมากกว่าเหตุผล ซึ่งเราจะเข้าใจมันได้ เราก็ต้องไปเข้าใจว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง มันมีกลไกในการเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วก็ได้เรียนรู้ตัวเองด้วยว่าอะไรมันทำให้เราคิดอย่างนั้น ตัดสินใจไปแบบนั้น เราต้องไปพัฒนาความเข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์พวกนั้นให้ได้ ทีนี้เรามารู้จักเกี่ยวกับอารมณ์ให้มากขึ้นดีกว่าเนอะว่าอารมณ์เนี่ยมันคืออะไร ในนิยามทางด้านประสาทชีววิทยาเนี่ยเนาะมันเป็นภาษาทางการเพื่อนๆฟังอาจจะเข้าใจยากเดี๋ยวผมแปลให้ทีมันคืออารมณ์ก็คือศักยภาพในการกระทำ action ต่างๆออกมาทางด้านชีววิทยาก็คือการตอบโต้ทางด้านร่างกายออกมานั่นแหละเพื่อประสานสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมหมายความว่ายังไงถ้าแปลไทยเป็นไทยก็คือสมองเนี่ยปรับตัวแล้วก็ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างซึ่งจะบอกว่า action พวกนี้มันเป็น action ที่มันเกิดขึ้นตามปกติของมนุษย์หรือสัตว์เนาะความกลัวความโกรธสถานการณ์ภายนอกเป็นยังไงมันส่งผลทำให้เราเนี่ย action อะไรออกไปนั่นเองนะครับอันนั้นคืออารมณ์เป็นตัวสั่งสุดท้ายเพื่อให้เกิดการเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดหรือความปลอดภัยนั่นเองเนาะแล้วถามว่าอารมณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับจากการศึกษาเนี่ยเขาก็บอกว่าอารมณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในทุกๆ ครั้งที่มีการ disrupt ถ้าจะแปลเป็นไทยมันแปลว่าหยุดชะงักหรือขัดจังหวะอะไรประมาณนี้เนาะเช่นเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วมีบางสิ่งเข้ามากวนนั่นแหละมาขัดจังหวะเรามันทำให้อารมณ์เกิดขึ้นซึ่งถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในการเทรดเนาะก็คือตอนที่สมมุติเรากำลังจะเข้าเทรดละ Signal ก็เริ่มมาแล้ว Indicator ก็เริ่มเข้า price action ก็เริ่มมาขณะที่เรากำลังจะเทรดปุ๊บมีบางอย่างเข้ามา disrupt อย่างเช่นแท่งยาวๆแท่งเขียวๆที่เราเจอประจำเนาะอันนั้นอาจจะเกิดขึ้นในตลาดหรือเมียเดินมาทัก <laughs> หรือเพื่อนโทรมากวน อันนี้มันคือการเกิด disrupt เกิดขึ้นในการตัดสินใจซึ่งมันจะเปลี่ยน mood and tone ของเราไปทันทีเลย ยิ่งถ้าเรื่องนั้นมันมีผลกระทบกับสภาพจิตใจมากเท่าไหร่นะครับการตัดสินใจของเราก็เปลี่ยนแปลงไปได้ มากขึ้นเท่านั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยว่ามันคืออะไรซึ่งอันเนี้ยมันคือ response ของอารมณ์และก็ความคิดของเราต่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้มันเป็นปฏิกิริยาทางชีววิทยาที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองซึ่งติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเนาะซึ่งในชีวิตจริงเราจะเจอสิ่งที่เข้ามา disrupt อย่างเงี้ย เยอะไปหมดเลยแล้วก็ไม่มีทางที่เราจะตัดมันออกไปได้ด้วยแลนดี้บอกว่าเราเนี่ยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพทางอารมณ์เพราะชีวิตเราเนี่ยเต็มไปด้วยความท้าทายมี challenge มีการ disrupt อยู่ตลอดเวลาเนาะและยิ่งเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยการ disrupt มันเกิดขึ้นแทบทุกนาทีแทบทุกวินาทีเลยแต่ข่าวดีก็คือสิ่งเหล่านี้มันพัฒนาได้นะครับเขาบอกว่าสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือพัฒนามันได้ก็คือความสามารถในการควบคุมผลลัพธ์ให้มันเกิดขึ้นว่าสุดท้ายเราจะกำไรหรือขาดทุนไม่ว่าเราพยายามยังไงนะครับผลลัพธ์ปลายทางเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากกระบวนการทั้งนั้นการใช้แรงการใช้กำลังไปพยายาม control ที่ปลายทางอย่างเดียวเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเสียเปล่าเหนื่อยเปล่าเนาะเรามาควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ พัฒนามันได้ก็คือเรื่องของอารมณ์นั่นเอง แต่เขาบอกว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแพ้ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มด้วยซ้ำเพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเทรดในขณะที่ยังมีความกังวลอยู่ ยังมีความกลัวซ่อนอยู่เบื้องหลัง และสิ่งที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ทำคืออะไรครับ เพิกเฉยนะครับหรือพยายามผลักไสมันตัดมันทิ้ง แต่แลนดี้บอกว่ายิ่งเราต่อต้านอารมณ์นั้นมากเท่าไหร่ อารมณ์เหล่านั้นเนี่ยก็จะยิ่งคงอยู่มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากให้เราตระหนักเอาไว้เลยนะก็คือเราเนี่ยไม่สามารถเพิกเฉยเกี่ยวกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเหล่านั้นได้ แต่เราต้องพยายามหาวิธีจัดการเกี่ยวกับอารมณ์พวกนี้เนาะซึ่งมันจะเกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่เราทำการเทรดเลย แล้วเราก็เลี่ยงมันไม่ได้ด้วย มันจะเกิดขึ้นแล้วก็กระตุ้นให้เราทุกๆ ครั้งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเกิดการ disrupt เกิดขึ้นนั่นเอง แต่อย่างที่บอกเราสามารถควบคุมมันได้เนาะ เราสามารถบริหารจัดการมันได้ ทีนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าอารมณ์เนี่ยมันคือพลังงานส่งให้เราเนี่ยตัดสินใจหรือ action อะไรแปลกๆออกมาเนาะ สิ่งต่อมาที่แลนดี้พยายามให้เราเข้าใจก็คือโครงสร้างของอารมณ์นะครับ อารมณ์มันมีโครงสร้างของมัน ซึ่งถ้าเราเข้าใจโครงสร้างเราก็จะจัดการมันได้นะครับ อารมณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบสุ่มๆมั่วๆ แต่มันมีองค์ประกอบหลักอยู่ด้วยกัน 5 ส่วน ส่วนแรกนะครับเราเรียก arousal หรือจะเรียกว่าการกระตุ้น การถูกกระตุ้นนะ ผมจะเรียกมันว่าสัญญาณเตือนก็แล้วกันนะครับ เป็นสัญญาณเตือนแรกที่ร่างกายส่งมาแจ้งเตือนเรา อย่างเช่น กล้ามเนื้อเกร็ง หรือบางคนก็กลั้นหายใจโดยไม่รู้ตัว หรือเวลาเราจ้องอยู่หน้าจอเนี่ยเราลืมกระพริบตา หรือบางครั้งก็หัวใจเต้นเร็ว ตุมๆตามๆเหมือนที่เราถือออเดอร์แล้วมันวิ่งไปวิ่งมาเนาะ ซึ่งเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันคือช่วงที่อารมณ์เนี่ยมันเริ่มจะเร่งเครื่องพยายามแสดงออกมาเหมือนตอนที่เราเข้าเกียร์หนึ่งนั่นแหละรถมันก็กระชากตัวถูกไหมซึ่งมันเป็นตัวจุดประกายทำให้เกิดความคิดต่อมาว่า เราจะสู้หรือหนีนะครับ fight or flight นั่นเองนะ ซึ่งเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถคิดด้วยเหตุผลได้แล้วเพราะสมองเนี่ยมันเปิดโหมดเอาตัวรอดเริ่มทำงานแทนที่ความคิดละซึ่งจุดนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดเลยเพราะถ้าเราเริ่มรู้ตัวได้ว่า ตรงเนี้ยมันกำลังจะเกิดขึ้น เราเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะหยุดอารมณ์ก่อนที่อารมณ์เนี่ยมันจะควบคุมเราได้นั่นเองนี่คือเฟสแรก arousal แต่ถ้า เราไม่ได้ควบคุมมันนะครับมันจะส่งต่อนะครับมันกลายเป็นสารเคมีในร่างกายคราวนี้มันไม่ใช่เรื่อง feeling ลอยๆเนาะแต่มันคือปฏิกิริยาทางเคมีของร่างกายเราเองเนี่ยซึ่งมันตอบสนองกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่นเวลาที่เราเกิดความกังวลเนาะสมองมันก็จะหลั่งคอร์ติซอลออกมาหรือเมื่อไหร่ที่เรามั่นใจเกินเหตุเนี่ย สมองมันก็จะหลั่งโดปามีนแล้วก็อะดรีนาลีนออกมา ซึ่งเมื่อไหร่ที่สารเหล่านี้เข้าไปในระบบของร่างกายเราเนาะมันก็จะเปลี่ยนวิธีคิดของเราแทบจะทันทีเลย ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะเกิดว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา เอ้ยทำไมเราทำแบบนั้นลงไป ทั้งๆที่ตอนแรกตั้งใจไว้อีกแบบหนึ่งเนาะ เขาบอกว่าถ้ามาถึงจุดนี้แสดงว่าเราพลาดในการ detect สัญญาณ arousal อารมณ์ทั้งหลายมันก็เลยกลายเป็นทาง physical ได้ละ ทางสารเคมี ส่งผลต่อสมองของเรานะครับ ขั้นตอนนี้เขาบอกว่าอารมณ์เนี่ยได้ยึดพวงมาลัยในการควบคุมสมองของเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าสู่ช่วงที่3นะครับ มันจะส่งผลทำให้เกิดพลังงานที่พาเราไปผิดทาง ใช้คำภาษาอังกฤษว่า motivation มันคือแรงผลักดันเราไปอะแต่ไปในทางที่ผิด เมื่ออารมณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็แรงขึ้นจากสารเคมีแล้วเนี่ย มันก็จะสร้างแรงผลักแบบอัตโนมัติขึ้นมา ซึ่งส่วนใหญ่แรงผลักพวกนี้มันก็จะมีอยู่ 3 แบบ ก็คือสู้หนี หรือว่า ค่อยๆมีสติเข้าหามันอย่างมีสติ ซึ่งปัญหาหลักๆของเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เลย มันจะอยู่ที่การสู้หรือหนีนะครับ อย่างเช่น รีบเข้า อันนี้คือสู้นะ รีบเข้าออเดอร์เพราะกลัวพลาด หรืออีกแบบหนึ่งก็คือรีบปิดหนีเพราะกลัวการขาดทุนนั่นเอง แต่ในโหมดที่เราต้องการเนี่ย มันก็คือการเข้าหาอารมณ์พวกนั้นอย่างมีสติถูกไหมเพราะเมื่อกี้ผมบอกมี 3 โหมดถูกไหมนะครับ ก็คือสู้หนีหรือว่าการเข้าหาอย่างมีสติ ซึ่งโหมดเนี่ยเขาเรียกรวมๆว่าโหมด approach โหมด approach เนี่ยเป็นสภาวะที่ ใจเราสงบ มั่นใจ มีวินัย มีสติ มีความอยากรู้อยากเห็น ต่อกราฟในอนาคต แต่ไม่ใช่ความกลัวที่มันจะเกิดขึ้นเนาะ ในโหมดนี้เนี่ยเราไม่ได้ตัดไม่ได้ฆ่าอารมณ์นั้นทิ้ง แต่เราแค่เปลี่ยนทิศทางของพลังงาน ไม่ใช่พลังงานที่ผลักให้เราหนีหรือสู้ แต่เป็นพลังงานที่ทำให้เรานิ่ง แล้วก็ชัดเจนเกี่ยวกับตัวเราเอง และอีกอันหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในโหมด approach ได้ ก็คือความเชื่อของเรานั่นเองแรนดี้บอกว่าความเชื่อเนี่ยมันคือต้นกำเนิดของทุกๆการกระทำ มันจะทำงานเงียบๆอยู่ภายในจิตใจเรา การที่เราจะเลือกสู้ การที่เราจะเลือกหนี หรือเราจะเลือก approach กับมันเนี่ย มันก็อยู่ที่ความเชื่อของเรานี่แหละ ยกตัวอย่างเช่นความกลัวเนาะ เราไม่ได้กลัวกราฟ แต่เรากลัวเพราะความหมายที่เราให้กับกราฟตรงนั้น มีใครกลัวสีแดง ใครกลัวสีเขียวแท่งยาวๆไหม ไม่ได้กลัวถูกไหม แต่เรากลัวความหมายหรือ meaning ของแท่งกราฟนั้นต่างหาก ถ้ามันเป็นสีแดงสวนทางกับออเดอร์ของเราเนี่ย มันก็เกิดความกลัวเกิดขึ้นว่าจะเกิดการขาดทุนนั่นเอง แล้วเราไปเชื่อมโยงอะไรนะครับ เมื่อเราขาดทุนเราไปเชื่อมโยงกับเรื่องของความพ่ายแพ้ ความล้มเหลว ความไม่เก่ง การเสียโอกาสในชีวิตต่างๆ พวกนี้มันอยู่ในความเชื่อที่มันฝังเราเอาไว้นะครับ พอเห็นกราฟวิ่งแรงๆ เราก็เลย action ไปแบบนั้น เขาก็เลยบอกว่าถ้าเรามีความเชื่อที่ถูกต้อง มันก็ส่งผลให้เราไป approach ได้อย่างถูกต้องนั่นเอง อย่างเช่น ถ้าเราเชื่อว่า เราควบคุมตลาดไม่ได้นะ แต่เราควบคุมตัวเองได้ เวลาที่เราเทรด เราก็จะเทรดแบบนิ่ง รอคอย อดทน ทำตามระบบ เพราะฉะนั้นการมีความเชื่อที่ถูกต้อง มันก็จะนำไปสู่ motivation หรือแรงจูงใจที่ถูกต้องได้ด้วยเหมือนกันเนาะ อีกตัวอย่างสมมุติถ้าเรามีความเชื่อว่าถ้าเราเทรดพลาด เราคือคนที่แพ้ ถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้อยู่ เราก็จะรีบเข้า รีบออก ฝ่าฝืนระบบทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองพลาดไม่ให้ตัวเองแพ้นะครับ เพราะเราปล่อยสัญชาตญาณมันทำงานนะครับ สมองมันออกแบบมาให้เกิดการอยู่รอดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ใครจัดการได้นะครับ ก็จะสามารถนำไปสู่พฤติกรรมที่ถูกต้องนะฮะแลนดี้พูดตรงนี้ไว้สรุปก็คือเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง และสุดท้ายนะครับที่มันมีอิทธิพลสำหรับตัวเราเลยในการเกิดอารมณ์ก็คือ basic พื้นฐานของอารมณ์เราเนี่ยเป็นคนยังไงนะครับ ที่บางคนบอกว่าเฮ้ยเราธาตุร้อนธาตุไฟก็เลยใจร้อนง่าย บางคนแบบว่าโอ้โหใจเย็นมากๆเลย เยือกเย็นเป็นหิมะเลยนะครับ ก็จะระมัดระวังตัวสูง พิจารณาความละเอียดรอบคอบทั้งหลาย ซึ่งพวกเนี้ยแลนดี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เขาเรียกว่าติดตัวมาตั้งแต่เกิดเขาบอกว่าเรื่องพวกนี้มันมีจริงนะครับ แต่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนมัน เพราะเราเปลี่ยนมันค่อนข้างยาก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องรู้จักมัน รู้จักตัวเราเองนั่นแหละ พื้นฐานสไตล์อารมณ์ของเรามันเป็นแบบไหน เราจะได้ออกแบบการเทรดของเราระบบเทรดของเราให้มันเหมาะสมกับความคิดแล้วก็สมองของตัวเราเองที่มัน มีติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนาะ และนี่คือ 5 องค์ประกอบสำคัญของอารมณ์ ทีนี้การจัดการของมันนะครับ แรนดี้บอกว่ามี 2 ประตู two doors ด้วยกันนะครับในการจัดการและก็บริหารอารมณ์ ประตูแรกนะครับเขาให้เราไปจัดการกับ arousal หรือการถูกกระตุ้นทางด้านร่างกายนี่แหละ แล้วก็พยายามควบคุม ความรุนแรงของด้านอารมณ์ อันดับแรกคือเราต้องเห็น arousal ที่มันเกิดขึ้นก่อน สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องทำตัวเองเป็น observer เป็นผู้สังเกตการณ์ ว่าร่างกายแล้วก็จิตใจของเราเนี่ยมันกำลังถูกกระตุ้น หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรทางด้านร่างกายของเราเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่า ไม่ว่าการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อนะครับ หรือว่าเรื่องของการหายใจหอบถี่ขึ้น หัวใจเต้นรุนแรงขึ้น ตาเราเบิกโพลงเลยลืมกระพริบตา ถ้าเราสังเกตมันแสดงว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าร่างกายเราถูกกระตุ้นยังไงเนาะ ซึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นเขาแนะนำให้ทำ2อย่าง อันดับแรกก็คือหายใจ ลึกๆนะครับการหายใจทางกระบังลมนะครับก็คือการหายใจลึกๆ เข้า เข้ายาวๆออกยาวๆนะครับแล้วก็ให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อร่างกายลงนะฮะเขาบอกว่าการจัดการทางด้านร่างกายที่ทำแบบเมื่อกี้เนาะไม่ว่าจะเป็นการหายใจหรือผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราควบคุมเขาเรียกความรุนแรงความเข้มข้นของอารมณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นได้เวลาที่เราหายใจแรงๆมันจะส่งผลทำให้อารมณ์ที่มันกลัวอยู่นะครับมันจะเข้าสู่ความสงบได้เร็วมากขึ้นถึงแม้กำจัดมันไปไม่ได้แต่มันผ่อนคลายลงได้เยอะซึ่งเมื่อไหร่ที่เราสามารถบรรเทาอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นได้นะครับเราก็จะสามารถมีสติอยู่กับมันมากขึ้นเราจะสามารถสงบกับมันได้มากขึ้นและมันส่งผลทำให้เรามั่นใจมากขึ้นมีวินัยมากขึ้นในการเข้าไปจัดการไอ้ความเสี่ยงนั้นความไม่แน่นอนอันนั้น เพราะฉะนั้นประตูแรกเขาบอกว่าจัดการกับร่างกายของเราซะนะครับหายใจก็ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไม่ให้เกร็งตัวสำหรับประตูที่2นะครับเขาบอกว่า เราเนี่ยต้องเข้าถึงความเชื่อที่มันมีอยู่ในจิตใจของเราจากประตูแรกนะต่อให้เราควบคุมอารมณ์ได้มากแค่ไหนเขาบอกว่ามันก็แค่ ประตูบานแรกของจิตใจเท่านั้นเองนะครับเราต้องเข้าไปมองในจิตใจของเราให้ลึกกว่านี้ แล้วก็ไปหาว่าความเชื่อไหนที่มันเป็นอุปสรรคต่อการเทรดของเรานะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือทำ mindfulness นะครับก็คือพัฒนาสติของเรานะครับเพื่อที่จะ ถอยออกมาจากความคิดตรงนั้น ให้ได้ว่าเราต้องถอยออกมาจากความคิดของเรานะครับและสิ่งที่เราต้องตระหนักก็คือตัวความคิดนั้นน่ะมันก็ไม่ใช่ของเรานะหรืออารมณ์ความรู้สึกที่มันกำลังเกิดขึ้นนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของสมองนะครับที่มันกำลังปรับตัวกับสภาพแวดล้อมเขาเรียกว่า action กับสภาพแวดล้อมตรงนั้น ซึ่งถ้าเราถอยมาถึงตรงนั้นเราจะมองเห็นความเชื่อของเราชัดเจนมากขึ้นซึ่งความเชื่อตรงนี้เทรดเดอร์หลายๆคนก็มักจะเจอปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่เพียงพอผมแปลว่าเป็นความคิดว่าตัวเองไม่ดีพอแล้วกันก็คืออาจจะคิดว่าตัวเองไม่มีทางที่จะชนะได้ มันเป็นสิ่งตรงข้ามกับที่เราเจอเสมอมาเลยตลอดชีวิตความเชื่อแบบนี้ก็อาจจะมีอยู่นะครับหรือ ความเชื่อว่าตัวเองเนี่ย ไม่สำคัญนะครับเพราะถ้าเชื่อแบบนี้ก็เลยคิดว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องทำเงินให้ได้มากๆเพื่อจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราเนี่ยประสบความสำเร็จเรามีความสำคัญนะหรือบางคนมีความเชื่อว่าเราไม่คู่ควรกับชัยชนะไม่คู่ควรกับความสำเร็จถ้าเราจะคู่ควรกับตรงนั้นเราต้องทำงานให้หนักกว่านี้ถ้า ตรงนี้แล้วเราชนะเลยแสดงว่ามันฟลุกอาจจะเป็นการที่เรามีความเชื่อแบบนี้อยู่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นประตูที่2ก็คือเราต้องมีสติพัฒนาสติให้มองเห็นความเชื่อที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังตรงนี้ให้ได้ และสุดท้ายนะครับการพัฒนาจิตใจของเทรดเดอร์เนี่ยมันไม่ได้จบแค่การ ผ่อนคลายความเชื่อที่เรายึดติดมา หรือว่าการแค่ควบคุมอารมณ์ให้มันบรรเทาเบาบางลงเท่านั้นแลนดี้บอกว่ามันต้องลึกกว่านั้นนะครับ มันต้องเข้าไปซ่อมแซม ความรู้สึก การมีคุณค่าของตัวเอง แล้วก็สร้างความเชื่อชุดใหม่เข้าไปนะครับที่เหมาะสม แต่เขาย้ำนะครับ มันไม่ใช่แค่การมานั่งพูดกับตัวเอง ย้ำๆซ้ำๆว่าฉันเก่งนะ ฉันมั่นใจนะ ฉันมีความสามารถ หรือว่าการไปนึกภาพตัวเองเหมือน NLP อ่ะนะครับ หลับตาแล้วก็นึกภาพตัวเองว่าตัวเองทำกำไรได้นะปลายทางเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าสิ่งพวกนี้มันแค่ผิวเผินเท่านั้นเอง แต่ของจริงมันก็คือการเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างความเชื่อที่ฝังอยู่ในสมองเป็นชุดใหม่แบบที่เราต้องการ อันนี้ที่แลนดี้เขาพูดสรุปทิ้งท้ายเอาไว้เนาะ เราต้องพยายามเปลี่ยน mindset จาก survival mode ไปเป็น probability mode เขาบอกว่าเทรดเดอร์ส่วนใหญ่มักจะใช้ survival mode เนี่ยนะครับเพื่อเอาตัวรอด อันนี้คือโหมดที่มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลย แต่ว่าถ้าเราจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยจะเป็นมืออาชีพเนาะ เราก็ต้องพัฒนา probability mode ให้จิตใจเราโฟกัสเรื่องความน่าจะเป็น เพื่อที่จะเข้าใจว่า ไม่มีใครที่จะสามารถชนะทุกไม้นะครับ แล้วก็การยอมรับการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ และสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องทำซ้ำในกระบวนการที่เราพิสูจน์มาแล้วว่ามันถูกต้อง ซึ่งสุดท้ายถ้าเราเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้นะครับ มันก็เป็นสัญญาณในการที่จะบอกเราว่าเราเนี่ย มีความเชื่อที่ถูกต้องปลูกฝังอยู่ในสมองแล้วจริงๆ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับ mindset ของเทรดเดอร์ที่เป็นมืออาชีพทั้งหลาย เขารู้ว่าตัวเขาเองไม่เคยควบคุมผลลัพธ์ได้ แต่สิ่งที่เขาควบคุมได้ก็คือ process กระบวนการ วินัย วิธีคิด แล้วก็สภาพจิตใจของเขาก่อนที่จะกดปุ่มนั่นเองเนาะ และประโยคทิ้งท้ายของแรนดี้เขาบอกว่า เราเต็มใจที่จะเปิดใจเปลี่ยนมันแล้วหรือยังเนาะ เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ เป็นจุดสตาร์ทในการเริ่มศึกษาจิตใจของตัวเองนะครับ ที่มาฝากกันก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบแนวทางของช่อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ใครยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก กดเป็น Membership ใต้คลิปได้แล้วนะครับ จาก Super Thanks ก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าใครสนใจ IC Market ทักมาบอกผมเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่ม Thank you Video นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ